ซิลเดอเรร่ายืนอยู่หน้าประตูห้องบอลรูม ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้นและความกลัว รอบตัวเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับของโคมไฟคริสตัล เสียงดนตรีคลอเบาๆแต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงเกินกว่าจะได้ยินเสียงใด เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องแต่งงานกับคนแปลกหน้า และที่สำคัญเธอไม่รู้จักเขามาก่อนเลย แต่พวกเขาเดินเข้ามา เขามีรอยยิ้มที่แปลกประหลาด สายตาที่ดูเหมือนอ่านใจเธอได้ ซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงความเย็นของผิวหนังเมื่อเขาเอื้อมมือมา กลิ่นน้ำหอมของเขาทำให้เธอเวียนหัว ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกทำให้เบาลง ความตื่นเต้นและความกลัวรวมกันเป็นความหนักอึ้งในอก พิธีเริ่มขึ้น เธอถูกพาไปยืนบนแท่นสูง แสงไฟส่องลงมาที่เธอและเขา ใบหน้าของเขายังคงเย็นชาแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมื่อเขาพูดคำสาบาน ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทันใดนั้น แขกทุกคนหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาเอื้อมมือจับมือเธอแน่น แต่ความประหลาดใจที่แท้จริงยังมาไม่ถึง เพราะหลังจากพิธี เขาพาเธอขึ้นรถลีมูซีนสีดำมันวาว ภายในรถเงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยภาพและเสียงของความร่ำรวยที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เขาเปิดประตูห้องทำงานขนาดใหญ่ ทิวทัศน์ของกรุงเทพยามค่ำคืนเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ ทุกอย่างดูหรูหราเกินกว่าจินตนาการของเธอ ซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงความหนาวเย็นจากกระจกบานใหญ่ และเสียงหัวใจของเธอยังคงเต้นรัว ทันใดนั้น เขาหันมามองเธอ ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่ลึกลับ เขาพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจน ฉันรักเธอมานานแล้ว ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอีกครั้ง ความตกใจและความสับสนประดังเข้ามาพร้อมกัน และเขาก็วางเอกสารบางอย่างบนโต๊ะ เธออ่านคำว่า CEO พร้อมชื่อของเขา หัวใจเธอแทบหยุดเต้น คนที่เธอแต่งงานด้วยไม่ใช่ใครที่เธอคาดคิด เขาเป็นมหาเศรษฐี และเธอเพิ่งกลายเป็นผู้บริหารคนสำคัญในบริษัทของเขา ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังหมุน ราวกับว่าเธอก้าวเข้าไปในโลกที่เธอไม่เคยรู้จัก กลิ่นหอมอ่อนๆของเขายังคงลอยอยู่ มือเธอสั่นแต่ต้องยื่นไปจับเอกสาร หัวใจเต้นแรงจนเกือบออกมา ซิลเดอเรร่ายืนมองเอกสารในมือ สายตาเธอสับสนและไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น มือสั่นไปมาขณะที่พยายามทำความเข้าใจ ทุกตัวอักษรบนเอกสารเหมือนกำลังตอกย้ำความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด เขาเดินเข้ามาใกล้ หายใจอบอุ่นของเขาแทบสัมผัสผิวเธอ ซิลเดอเรร่ารู้สึกหัวใจเต้นแรงจนราวกับจะกระแทกอก เขาพูดเสียงอ่อนแต่มั่นคง ฉันไม่ได้เพียงรักเธอเท่านั้น ฉันต้องการให้เธออยู่เคียงข้างฉันทุกวัน แสงจากตึกสูงรอบๆส่องลงมาเป็นลวดลายบนพื้น ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย แต่ละลมหายใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความประหลาดใจ ร่างกายเริ่มอ่อนแรง เหมือนทั้งร่างถูกรัดด้วยความจริงที่เกิดขึ้นทันที เขายื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อมือทั้งสองสัมผัสกัน ความร้อนจากเขาไหลผ่านมือเธอ ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน แต่ความคิดของเธอกลับวิ่งไปเร็วกว่าเสียงของหัวใจ ทันใดนั้น ประตูห้องทำงานเปิดออก ผู้ช่วยและทีมงานเข้ามาเรียงตัว ทุกสายตาจับจ้องเธอ ซิลเดอเรร่ายืนตัวแข็ง ความรู้สึกเหมือนเธอกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจทั้งหมด เสียงกระซิบเบาๆและเสียงรองเท้ากระทบพื้นยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด เขาพูดอีกครั้ง ตั้งแต่นาทีนี้เธอคือส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน และเธอคือหัวใจของบริษัทนี้ ซิลเดอเรร่าไม่รู้จะพูดอะไร ความรู้สึกหลายอย่างผสมกันในอก ความตกใจ ความหวาดกลัว และความอยากรู้ว่าโลกใบใหม่ใบนี้จะเป็นอย่างไร เธอหันไปมองวิวเมือง แสงไฟระยิบระยับสะท้อนตาที่กว้างของเธอ ความเย็นของกระจกตรงหน้าและความอบอุ่นจากเขา เหมือนการต่อสู้ระหว่างโลกเก่าที่เธอรู้จักกับโลกใหม่ที่เธอเพิ่งก้าวเข้ามา หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ซิลเดอเรร่าเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่เกินตัว แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความตื่นเต้นที่เธอสัมผัสได้ ทุกอย่างรอบตัวชัดเจนและสดใหม่ แต่ความสงสัยและความตื่นตระหนกยังคงค้างคาอยู่ ทันใดนั้น เขายื่นแหวนมือตรงหน้าเธอ ซิลเดอเรร่ายืนนิ่ง สายตาของเขาจับจ้องเธอเหมือนรอคำตอบ ความเงียบเต็มห้องทำให้ทุกอย่างรู้สึกหนักอึ้ง ลมหายใจของเธอเองดังชัดเจนเกินกว่าจะทน และเธอก็รู้ จากวินาทีนั้น ชีวิตของเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ซิลเดอเรร่าก้าวออกจากห้องทำงาน เท้าของเธอสั่นเล็กน้อยบนพื้นกระเบื้องเย็น เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องไปทั่วห้องว่าง ร่างกายเธอเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวัง เขาเดินตามหลังอย่างเงียบเชียบ แต่ความใกล้ชิดทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น แสงไฟจากโคมระย้าส่องลงมาทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองบนผนัง เงานั้นเหมือนเธอไม่ใช่ซิลเดอเรร่าในอดีตอีกต่อไป เมื่อก้าวออกไปยังห้องรับรอง ทุกอย่างเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหราและงานศิลปะล้ำค่า ซิลเดอเรร่าเงยหน้ามองผนังสูงและหน้าต่างบานใหญ่ กรุงเทพยามค่ำคืนทอดตัวอยู่ด้านนอก แสงไฟระยิบระยับเหมือนดาวนับพันตกลงมา เขาหยุดตรงหน้าต่าง หันมามองเธอด้วยสายตาที่ลึกลับแต่จริงใจ ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้อาจทำให้เธอกลัว แต่ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ซิลเดอเรร่าสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความหนาวเย็นของกระจกและความอบอุ่นจากเขาพร้อมกัน ราวกับเธอถูกดึงไปยังสองโลกในเวลาเดียวกัน หัวใจยังเต้นแรงแต่เธอเริ่มรับรู้ถึงพลังและความมั่นคงที่เขามอบให้ ทันใดนั้น โทรศัพท์บนโต๊ะสั่น ข้อความแจ้งเตือนทำให้เธอสะดุ้ง มันคือรายงานการประชุมของบริษัทใหญ่ ซิลเดอเรร่ารู้ทันที เธอไม่เพียงเป็นภรรยาของเขา แต่ยังเป็น CEO ร่วม ความรับผิดชอบและความตกใจถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เธอหันไปมองเขา สายตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความคาดหวัง ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แต่ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนเร็วเกินกว่าที่เธอจะตามทัน ความตื่นเต้นผสมกับความกลัวจนเกือบทำให้เธอเกือบทรุด เขายื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่จับมือ แต่เหมือนดึงเธอเข้าสู่โลกของเขา ซิลเดอเรร่ารู้สึกถึงความมั่นคงและความอบอุ่นที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่ความลึกลับเบื้องหลังเขายังคงทำให้เธอสงสัย เสียงนาฬิกาดังชัดเจน แต่เวลาเหมือนหยุดชั่วขณะ ซิลเดอเรร่ายืนอยู่ตรงนั้น รับรู้ถึงชีวิตใหม่ที่เริ่มขึ้น โลกที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยความรักและความลึกลับ และในใจเธอ คำถามหนึ่งยังคงดังชัด เขารักเธอจริงหรือเพราะสิ่งใดกันแน่ ซิลเดอเรร่ายืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ เงาสะท้อนของเธอผสมกับแสงไฟจากเมืองด้านนอก ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยคำถาม ความสงสัย และความหวาดกลัว เขาเดินเข้ามาเงียบๆ ยืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจของเขาสัมผัสกับต้นคอของเธอ เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและกังวลไปพร้อมกัน ฉันต้องการให้เธอรู้ทุกสิ่ง แต่บางครั้งความจริงก็ทำให้คนกลัว เขาพูดเสียงเบา ซิลเดอเรร่าสะดุ้งเล็กน้อย คำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนักและความจริงจัง เขาหยิบแฟ้มเอกสารหนึ่งออกมา และวางตรงหน้าซิลเดอเรร่า เปิดเผยแผนงานใหญ่ของบริษัท และข้อความส่วนตัวที่เขาเก็บไว้สำหรับเธอ ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความห่วงใยและความตั้งใจ ซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงแรงกดดัน แต่ก็รับรู้ถึงความเชื่อใจที่เขามอบให้ หัวใจของเธอเต้นแรง ความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันอย่างชัดเจน ราวกับเธอกำลังยืนอยู่บนขอบเหว ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเธอสั่น ข้อความจากเพื่อนเก่าที่ไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด เธออ่านข้อความแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสะเทือน ความลับบางอย่างเกี่ยวกับเขาเริ่มเผยออก ซิลเดอเรร่าสับสน ไม่รู้จะเชื่อใจหรือกลัว เขาเอื้อมมือมาวางบนมือเธออีกครั้ง สายตาของเขาจับจ้องอย่างจริงจัง ฉันรักเธอ แต่ฉันต้องการให้เธอเลือกทางของตัวเอง ซิลเดอเรร่ารู้สึกถึงพลังและความจริงจังในคำพูดของเขา เธอยืนอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องวิวเมืองยามค่ำ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับความคิดและความกลัวของเธอ ร่างกายเธอสั่นแต่เธอก็เริ่มเข้าใจ โลกใหม่นี้เต็มไปด้วยทั้งความตื่นเต้น ความท้าทาย และความรักที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซิลเดอเรร่ารู้ว่า จากวินาทีนี้ ชีวิตของเธอไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ทุกการตัดสินใจ ทุกความกลัว และทุกความรัก จะนำพาเธอสู่เส้นทางที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ซิลเดอเรร่าก้าวเข้ามาในห้องประชุมใหญ่ เพดานสูงและผนังกระจกทำให้เธอรู้สึกตัวเล็กลงอย่างน่าประหลาด ทุกที่นั่งเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงที่เธอไม่รู้จัก สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอทันทีที่เธอก้าวเข้ามา เขาเดินตามเข้ามา ยืนข้างเธอเหมือนเป็นเกราะป้องกัน แต่ความตึงเครียดในอากาศทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนทุกสายตากำลังอ่านใจของเธอ ทันใดนั้น ผู้ช่วยคนหนึ่งยื่นแฟ้มเอกสารมาที่เธอ ภายในเต็มไปด้วยตัวเลขและแผนธุรกิจที่ซับซ้อน ซิลเดอเรร่าสูดลมหายใจลึก พยายามทำความเข้าใจ แต่ความซับซ้อนและความกดดันทำให้เธอแทบเวียนหัว เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอ อย่ากลัว ฉันอยู่ตรงนี้ ซิลเดอเรร่ารู้สึกถึงแรงใจที่ไหลผ่านมือของเขา แต่ความสงสัยและความกังวลยังไม่จาง ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เสียงเรียกที่ทำให้เขาต้องลุกออกไป ซิลเดอเรร่ายืนอยู่กลางห้องประชุม ความเงียบที่เกิดขึ้นทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว และตระหนักว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปเร็วเกินกว่าที่เธอจะตามทัน แฟ้มเอกสารในมือเริ่มหนักขึ้น ตัวเลขและคำศัพท์ทางธุรกิจดูเหมือนกำลังทับลงบนหัวเธอ แต่ซิลเดอเรร่ารู้ว่าเธอไม่สามารถถอยกลับ ทุกสายตาในห้องเฝ้ามองเธอ ราวกับรอให้เธอพิสูจน์ตัวเอง และแล้ว ผู้บริหารคนหนึ่งลุกขึ้น พูดขึ้นด้วยเสียงเข้ม เราต้องการคำตอบจาก CEO คนใหม่ทันที ซิลเดอเรร่ารู้สึกเหมือนเลือดในตัวเดือดพล่าน ความตื่นเต้น ความกลัว และความท้าทายทั้งหมดประดังเข้ามาพร้อมกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เธอสั่นเล็กน้อย แต่ก็รู้ว่าต้องยืนหยัด โลกใบนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความร่ำรวย ความอำนาจ และความลึกลับ คือที่ที่เธอต้องก้าวต่อไป ซิลเดอร์เรร่ายกสายตาขึ้น มองไปที่ทุกคนในห้องประชุม และเริ่มพูดด้วยเสียงที่มั่นคง แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความสับสน แต่คำพูดของเธอกลับชัดเจน ฉันพร้อมแล้ว ซิลเดอร์เรร่าพูดจบ ความเงียบแผ่เข้ามาในห้องประชุม ทุกสายตาจับจ้องเธอ บางคนประหลาดใจ บางคนสงสัย แต่ทุกคนรอการตัดสินใจของ CEO คนใหม่ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากฝั่งของผู้บริหาร ข้อความเร่งด่วนปรากฏบนหน้าจอ ซิลเดอร์เรร่ารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่วันแรกของการเป็น CEO แต่เป็นการเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่ เขากลับเข้ามาในห้อง ใบหน้าจริงจังและเต็มไปด้วยความเครียด ซิลเดอร์เรร่าสัมผัสถึงความร้อนแรงของสถานการณ์ เขามองตรงมาที่เธอ สายตาเขาเต็มไปด้วยความเชื่อใจ และคำเตือนเงียบๆ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แต่ก่อนที่เธอจะตอบ จอโปรเจคเตอร์สว่างขึ้น ภาพกราฟใหญ่ขึ้นเต็มจอ ตัวเลขแดงสลับเขียว และสัญลักษณ์บางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ซิลเดอร์เรร่าสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนภูเขาทับตัว แต่สายตาของเขายังคงจับจ้อง ทำให้เธอมีความกล้าที่จะก้าวต่อ ทุกความกลัว ทุกความสับสน เริ่มรวมกันเป็นความมุ่งมั่น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น ข้อความอีกฉบับเผยความลับบางอย่างเกี่ยวกับอดีตเขา ซิลเดอร์เรร่าสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น ความลึกลับและความตกใจประดังเข้ามา โลกของเขาไม่ได้เรียบง่าย ทุกอย่างที่เธอรู้จนถึงตอนนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริง ร่างกายเธอสั่น แต่เธอยังคงยืนตรง สายตาจับจ้องไปที่ทีมผู้บริหาร ซิลเดอร์เรร่ารู้ว่า จากวินาทีนี้ เธอต้องเลือก ระหว่างความกลัวกับความกล้า ระหว่างอดีตที่เธอรู้จัก กับโลกใหม่ที่เธอเพิ่งก้าวเข้ามา เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือวางบนไหล่เธอ ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ซิลเดอร์เรร่ารู้สึกถึงแรงใจ แต่ความลึกลับที่เพิ่งเปิดเผย ยังคงทำให้หัวใจเธอเต้นแรงไม่หยุด และตอนนั้นเอง จู่ๆประตูห้องประชุมถูกเปิดกว้าง แสงไฟสว่างฉายเข้ามา เงาของใครบางคนปรากฏ ทุกสายตาหันไป ซิลเดอเรร่ายืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะหายใจเป็นปกติ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทำให้โลกของซิลเดอเรร่าสั่นสะเทือน ความลับทั้งหมด ความจริงที่เขาพยายามปกปิด กำลังเปิดเผยต่อหน้าเธอและทุกคนในห้อง ซิลเดอเรร่ารู้สึกได้ ชีวิตของเธอ ความรัก และความมั่งคั่งทั้งหมด กำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุด ประตูเปิดกว้าง ร่างของชายลึกลับยืนอยู่ตรงนั้น แสงไฟฉายสะท้อนบนหน้ากากทองคำบางส่วน ทำให้ใบหน้าแท้จริงของเขาไม่อาจมองเห็นชัด แต่ซิลเดอเรร่าสัมผัสได้ถึงอำนาจและความลึกลับที่ซ่อนอยู่ ทุกสายตาในห้องประชุมจับจ้องไปที่เขา ผู้บริหารทุกคนเงียบสนิท เหมือนรอคำพูดเพียงหนึ่งเดียว แต่ชายลึกลับไม่พูด เพียงก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะประชุม และวางแฟ้มหนาแน่นลงตรงหน้าเธอ ซิลเดอเรร่ายืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเหมือนมีแรงดึงดูด เธอค่อยๆเปิดแฟ้ม เห็นเอกสารและภาพถ่ายที่บอกเรื่องราวทั้งหมด อดีตที่เขาพยายามปกปิด ความสัมพันธ์ลับที่เชื่อมโยงเขากับโลกของเศรษฐี เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้า แต่ทุกตัวอักษรและภาพชัดเจนเกินกว่าที่จะละเลย ความตกใจและความสับสนประดังเข้ามา ซิลเดอเรร่ายืนหยัดแม้มือสั่น เพราะเธอรู้ว่าทุกการตัดสินใจต่อจากนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเธออย่างไม่กลับคืน เขายื่นมือมาทางเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันไม่อยากให้เธอกลัว แต่เธอต้องเลือก โลกนี้เต็มไปด้วยความรักและความลึกลับ แต่ก็อันตรายและความท้าทายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ซิลเดอเรร่ามองไปที่เขา รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความลึกลับ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ทุกความกลัว ทุกความตื่นเต้น ผสมผสานเป็นพลังที่ทำให้เธอยืนหยัด ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น ข้อความใหม่เผยความจริงอีกชั้นหนึ่ง ซิลเดอเรร่าสะดุ้ง รับรู้ได้ว่า เรื่องราวทั้งหมดยังไม่จบ และความลับที่ใหญ่ที่สุดยังซ่อนอยู่ เธอสูดลมหายใจลึก มือวางบนแฟ้มเอกสาร สายตาจับจ้องไปยังชายลึกลับ และครั้งแรกในชีวิต ซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงความกล้าแท้จริง รู้ว่าไม่ว่าความลึกลับหรือความท้าทายใด เธอต้องก้าวต่อไปด้วยตัวเอง ซิลเดอเรร่าหยุดนิ่ง สายตาของเธอจับจ้องไปยังชายลึกลับ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แฟ้มเอกสารในมือหนักขึ้นราวกับบรรทุกความลับทั้งหมดของเขาและชีวิตของเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงสง่าของเขาเต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ ฉันไม่เคยโกหกเธอ แต่บางครั้งความจริงก็ซ่อนอยู่เพื่อปกป้องเธอ เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ซิลเดอเรร่าสูดลมหายใจลึก ความรู้สึกหวาดกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันจนแทบทำให้เธอทรุด ภาพในแฟ้มเอกสารเปิดเผยทุกอย่าง การวางแผนทางธุรกิจลับ ความสัมพันธ์ในอดีตของเขา และเหตุผลที่เขาต้องเก็บตัวตนของเขาไว้เป็นความลับ ความลึกลับทุกอย่างกำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าเธอ หัวใจของเธอสั่น และสมองเริ่มประมวลผลความจริง ซิลเดอเรร่าเริ่มเข้าใจ ความรักของเขาไม่ใช่เพียงความหลงใหล แต่เป็นความตั้งใจและความอดทนมานานหลายปี ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่เผยชิ้นส่วนสุดท้ายของปริศนา ซิลเดอเรร่าสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอรู้ว่า โลกของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสและอำนาจที่เกินคาดคิด เธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะ สายตาจับจ้องไปที่เขา ลมหายใจของเธอเริ่มคงที่ แต่ความตื่นเต้นยังคงร้อนแรง เธอรู้ว่า ทุกการตัดสินใจจากนี้ จะกำหนดชีวิตและอนาคตของเธอทั้งหมด เขายื่นมือมาทางเธออีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความจริงใจและความเชื่อใจ ซิลเดอเรร่ายืนสงบนิ่ง หัวใจเต้นแรงแต่เธอพร้อมจะเผชิญกับทุกความจริง ทุกความลึกลับ และทุกความท้าทายในโลกใบใหม่นี้ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือเขา ความอบอุ่นไหลผ่านตัวเธอ และครั้งแรก ซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงความกล้าแท้จริง รู้ว่าไม่ว่าความลับหรืออุปสรรคใด เธอจะยืนหยัดและก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ทุกสายตาในห้องประชุมจับจ้อง แต่ซิลเดอเรร่าไม่หวั่นไหวอีกต่อไป เพราะในใจของเธอ ความรักความลึกลับ และความท้าทายได้รวมกันเป็นพลังที่ไม่อาจหยุดยั้ง โลกของซิลเดอเรร่ากำลังเปลี่ยน และครั้งนี้ ไม่มีใครจะหยุดเธอได้ หลังจากทุกความลึกลับและความตึงเครียด ซิลเดอเรร่ายืนอยู่บนระเบียงสูง มองวิวเมืองกรุงเทพยามค่ำคืน แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกับดวงตาเธอ หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสงสัย ตอนนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสงบ เขายืนอยู่ข้างเธอ มือของเขาสัมผัสมือเธออย่างเบาๆ สายตาจับจ้องและอบอุ่น ฉันรักเธอจริงๆ เขาพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจน และซิลเดอเรร่าสัมผัสถึงความจริงในคำพูดนั้น แฟ้มเอกสารความลับและความท้าทายทั้งหมด ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนและโอกาส เธอเข้าใจแล้วว่าความรักและความไว้วางใจ สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชีวิตได้ ซิลเดอเรร่ายิ้ม ครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่า โลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และเธอพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเขา ทุกความกลัวทุกความสับสนและความลึกลับ ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความรัก ซิลเดอเรร่ายืนสงบ พร้อมที่จะรับชีวิตใหม่ในฐานะภรรยาและ CEO และครั้งนี้ เธอรู้แน่ว่า เธอไม่เพียงอยู่รอด แต่กำลังเริ่มต้นชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง ความรัก และความฝันที่แท้จริง